เพียงคำพูดคำพูดเดียวครับสามารถช่วยผู้คนได้มากกว่าร้อยชีวิตเลยครับร้อยเรื่องล้านแรงบันดาลใจ อี พี สอง ครับนี่เป็นเรื่องจริงของคุณลุงดอนริชชี่อดีตทหารเรือที่อาศัยอยู่ใกล้หน้าผาที่ชื่อว่า The Gap ในซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียครับหน้าผาแห่งนี้เป็นที่ที่ผู้คนจำนวนมากเลือกที่จะจบตัวเองลงณที่นี่ครับ ตลอดเวลากว่า ห้าสิบ ปีลุงดอนมองเห็นผู้คนมากมายยืนอยู่ริมหน้าผาครับสายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังแต่แทนที่เขาจะเมินเฉยเขากลับทำสิ่งเล็กๆที่มันเรียบง่าย เขาเดินเข้าไปใกล้ๆครับยิ้มแล้วก็พูดประโยคที่มันเปลี่ยนทุกอย่างว่าผมพอจะช่วยอะไรคุณได้บ้างไหมครับคุณอยากจะมานั่งดื่มชาที่บ้านผมหรือเปล่าดอนไม่ได้ใช้คำสอนที่มันยาวๆครับไม่ได้บังคับและก็ไม่ได้ตัดสินครับแต่เลือกจะยื่นมิตรภาพอันอบอุ่นให้กับผู้คนที่จมอยู่ในความมืดมิดครับ ผลลัพธ์ก็น่าทึ่งนะครับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีบันทึกอย่างเป็นทางการว่าเขาช่วยชีวิตมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบชีวิตครับแต่ชาวบ้านแถวนั้นนะครับลือกันว่าเขาช่วยมากกว่าห้าร้อยชีวิตเลยครับเขาไม่เคยเรียกตัวเองว่าฮีโร่ครับแต่ผู้คนเรียกเขาว่า The Angel of the Gap ครับนางฟ้าแห่งหน้าผาครับเรื่องราวของคุณลุงดอนนะครับสอนให้เรารู้ว่าการที่จะช่วยเหลือใครสักคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ครับไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองจำนวนมากมายหรือมีพลังพิเศษครับบางครั้งนะครับรอยยิ้มคำพูดหรือคำถามที่เหมาะสมกับช่วงเวลาหรือการชวนไปดื่มชาที่บ้านนะครับก็เพียงพอจะดึงใครสักคนกลับมาจากขอบเหวแห่งความสิ้นหวังแล้วครับเพราะเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าคำพูดง่ายๆของตัวเราในวันนี้นะครับอาจจะกลายเป็นเหตุผลหลักของใครหลายๆคนที่ทำให้มีชีวิตอยู่ต่อก็ได้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับทุกท่านสวัสดีครับ